ก็สวัสดีครับเพื่อนๆช่อง M35 Thailand นะครับ เดี๋ยว เรามาวอร์มเครื่องจากฮัมวี่หลังจากที่ จอดนานแล้ว เดี๋ยวเราไปที่เดิมกับพวกรุ่นพี่เขาเลย พวกบิ๊กบิ๊กเข้าไปแล้วอันนี้น้องเล็ก ฮัมวี่ ก็จอดประมาณเดือนกว่าๆแล้ว เพิ่งเอาแบตมาใส่ตะกี้ คือแบตเนี่ยต้องหมุนไปนะครับ <laughs> เพราะบางทีเราไม่ขับบ่อยแล้วก็ไปใส่ในรถ ตู้เย็นของเรารถตู้ จะขับทีนึงก็บางทีก็ต้องหมุนแบตมาใส่เพราะถ้าจอดอยู่พวกนี้นานแบตตายหมด บางทีเราไม่ได้ขับทุกวันกระแสไฟมันไม่ได้วิ่งผ่าน อันสองเดี๋ยวเป็นตากล้องให้หน่อย เดี๋ยวให้ช่างสองเป็นตากล้องนะ ช่างหอมก็ซ่อมแฮนด์ลิฟต์อยู่นะครับ จอดไว้แค่นี้พอ ไว้เซฟ ครับ ก็ยังได้นะครับ กีขับสองขับสองไม่ขึ้นดันไม่ขึ้น ขึ้นมาแค่ตะพักนั้นเห็นไหมครับตะกุยสองล้อน่ะ ขับสองจะดันไม่ขึ้นนะครับในที่แรกที่ตะกุย ขับสี่ถึงจะขึ้น 4 low 4 high มีหมดนะครับคันนี้M35 ก็มี4 low 4 6 low 6 high มีหมด แต่ถ้าเป็น FQ นะครับ FQ เขาจะไม่มี low ไม่มี high เขามีแค่ขับ4อย่างเดียวเลย ทีนี้ ดูนะครับดูความใหญ่ของเพลา อันนี้จะเป็นเฟืองดาน่าเพลาดาน่า ก็เป็นที่นิยมครับในสหรัฐอเมริกา เรื่องความแข็งแกร่งทนทานแต่ว่า ดูลักษณะแขนเพลาเขาเนี่ยจะเล็กเห็นไหมครับ เมื่อมาเทียบกับ FQ เนี่ย เป็นรถ 3.4 ตันเหมือนกันนะครับ ดูความใหญ่โตมันจะต่างกันนะครับ เป็นรถ3/4ตันก็คือรถขนาดเดียวกัน เพียงแต่ว่าคนละยี่ห้อคนละผู้ผลิตแค่นั้นเอง แต่ด้านหน้าเขาก็ นิยม ในรถที่เขาทำ buggy อะครับ พวก buggy พวกอะไรที่ล้อใหญ่ๆ ตัวเบาๆแล้ว ปีนโคงปีนเขาเงี้ยเป็นเฟืองด้านหน้าทั้งหมดนะครับ ลักษณะของด้านหน้าเขาจะเป็นอย่างนี้ โอเควันนี้เนื้อหาสาระ นิดหน่อยเบาๆเอาบันเทิงดีกว่าเนาะ ไม่ต้องสาระมากมายโอเคขอบคุณมากครับวันนี้